สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to Book Podcast ของเรากันอีกเช่นเคย ใน episode ที่ หก วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวในหนังสือที่น่าสนใจเล่มหนึ่ง และมีความหมายมากๆ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง นั่นคือหนังสือเรื่อง How to Walk into a Room: The Art of Knowing When to Stay and When to Walk Away โดย Emily P. Freeman ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจว่าชีวิตของเรานั้นเหมือนกับการเดินเข้าและการเดินออกจากห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน ความสัมพันธ์ หรือช่วงชีวิตต่างๆ แต่การที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะอยู่ต่อ หรือว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะก้าวออกไปนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ เอมิลี่ได้แบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัว และคำแนะนำที่เป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะอยู่ หรือว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะไป ซึ่งรวมถึงการรู้จักตนเอง และการยอมรับความรู้สึกของตัวเอง และการตัดสินใจอย่างมีสติ ด้วยหัวข้อหลักๆ ที่จะเป็นเหมือนกุญแจในการเข้าใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้น มีอยู่สามเรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง รู้จักและยอมรับความรู้สึกของตัวเอง เอมิลี่แนะนำว่า เราต้องเริ่มจากการรู้จักและยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อน ว่ามันคือความไม่สบายใจจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่การหลีกเลี่ยงความไม่สะดวกสบาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจในที่ทำงาน เราควรสอบถามตัวเองว่า นี่เป็นความรู้สึกที่เกิดจากปัญหาจริงๆ หรือเป็นเพียงความเครียดชั่วคราว ณ ช่วงเวลานั้นๆ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ บางทีอาจมีคนที่ทำงานในที่เดิมๆมาเป็นเวลาหลายปี แต่รู้สึกว่าตนเองไม่มีความก้าวหน้า และไม่รู้สึกพอใจในที่ทำงานอีกต่อไป และเมื่อได้พิจารณาความรู้สึกอย่างละเอียดแล้ว ก็อาจจะพบว่านี่ไม่ใช่แค่ความเครียดชั่วคราว แต่เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่ควรจะหางานใหม่ ข้อที่สอง การตัดสินใจด้วยความสันติ เอมิลี่บอกว่า การตัดสินใจที่ดีต้องมาจากความรู้สึกสงบสุข ไม่ใช่การหนีปัญหา ถ้าเราตัดสินใจด้วยความรู้สึกสงบ เราจะรู้สึกพอใจกับการตัดสินใจนั้น แม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ตัวอย่างนะครับ คุณอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตของคุณหรือไม่ แม้ว่าการเลิกลาอาจจะยากและเจ็บปวด แต่ถ้าคุณรู้สึกสงบและมีความสุขมากขึ้นเมื่อตัดสินใจเช่นนั้น อาจเป็นสัญญาณว่าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้ว สุดท้ายนะครับ ข้อสาม การจัดการกับการสิ้นสุดที่ไม่มีการปิดฉาก บางครั้งเราต้องยอมรับว่าบางสถานการณ์ไม่มีการปิดฉากที่ชัดเจน เช่น การสิ้นสุดความสัมพันธ์ หรือการลาออกจากงาน เราต้องเรียนรู้ที่อยู่ความไม่แน่นอน และหาความสงบในใจ เช่นการที่คุณต้องย้ายเมืองเนื่องจากงานของคุณ แต่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบกับคนที่คุณรักในเมืองเก่า การยอมรับว่าคุณอาจจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้จะไปในทางไหน จะช่วยคุณเดินหน้าต่อไปได้อย่างสงบ ตัวอย่างเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่ผู้เขียนได้แบ่งปันเรื่องราวส่วนตัว เกี่ยวกับการตัดสินใจที่จะออกจากคริสตจักรที่เธออยู่มากกว่า เจ็ด ปี เนื่องจากลูกของเธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเพศวิถีของตัวเอง เธอได้ใช้ประสบการณ์นี้มาเป็นบทเรียนในการหาความสงบและความกล้าในการจะเปลี่ยนแปลง เธอเล่าเรื่องราวว่า เมื่อเธอเริ่มสังเกตเห็นว่าลูกของเธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจในการเข้าร่วมกิจกรรมของคริสตจักร เธอเริ่มสงสัยว่าอาจจะถึงเวลาที่เธอต้องพิจารณาใหม่เกี่ยวกับที่อยู่นี้ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยาก แต่ในที่สุดแล้ว เธอก็พบว่าความสงบในใจเมื่อเธอเลือกที่จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของครอบครัวมากขึ้น เอมิลี่ยังได้แบ่งปันเรื่องราวของเพื่อนสนิทที่ตัดสินใจลาออกจากงานที่ทำมาเป็นเวลานาน เนื่องจากรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับและไม่มีความสุขในงาน เพื่อนของเธอได้เรียนรู้ว่าการออกจากงานนั้นทำให้เธอได้พบโอกาสใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ และมีความสุขมากขึ้นในที่สุด นอกจากนั้น หนังสือเล่มนี้ยังมาพร้อมกับคำถามและแบบฝึกหัดที่ช่วยให้เราสำรวจความรู้สึกและตัดสินใจได้อย่างมีสติ เช่น การถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจในห้องนี้ หรือฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แค่ไหนในที่นี้ ลองนำตัวอย่างนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าการทำงานในที่ทำงานปัจจุบันทำให้คุณรู้สึกเครียดและสุขภาพจิตไม่ดี ลองถามตัวเองว่า ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แค่ไหนในที่แห่งนี้ ถ้าคำตอบคือไม่หรือไม่มากนัก อาจถึงเวลาที่คุณต้องพิจารณาหาทางออกใหม่ๆ นอกจากนี้ เอมิลี่ยังแนะนำวิธีการใช้ธงแดง หรือสัญญาณเตือนภัยในการตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกถึงความไม่สบายใจ หรือไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาที่คุณต้องพิจารณาเปลี่ยนแปลงแล้วหรือไม่ และในหนังสือเล่มนี้ เอมิลี่ได้เล่าถึงกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในองค์กรใหญ่ แต่เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ และไม่มีโอกาสเติบโต เธอเริ่มถามตัวเองว่า ฉันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แค่ไหนในที่ทำงานแห่งนี้ เมื่อเธอพบคำตอบว่าไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เธอจึงตัดสินใจที่จะลาออก และหางานใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของตัวเอง และความสามารถของเธอมากขึ้น อีกตัวอย่างนะครับ คือเรื่องราวของชายหนุ่มที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเขา เขารู้สึกว่าตัวเองถูกควบคุมและไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะเลิกกับคนรัก เขาพบว่าตัวเองมีความสุขและสงบมากขึ้น และสำหรับใครนะครับ ที่กำลังยืนอยู่ในทางแยกชีวิต หนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นคู่มือที่ดีในการช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีสติ และสงบสุข ด้วยการทำตามคำแนะนำของผู้เขียน คุณจะสามารถก้าวออกจากห้องหนึ่งไปสู่อีกห้องหนึ่งได้ด้วยความมั่นใจและใจเต็มเปี่ยม นอกจากนี้ การฝึกฝนการรับรู้ความรู้สึก และการตัดสินใจมีสติ จะช่วยคุณสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่มีการปิดฉากได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถเรียนรู้ที่จะเติบโตจากประสบการณ์นั้นได้ สุดท้ายนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง Podcast ในวันนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวและคำแนะนำจากหนังสือ How to Walk into a Room โดย Emily P. Freeman จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงาน การยุติความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญในชีวิต แล้วถ้าคุณสนใจหนังสือเล่มนี้ ผมแนะนำให้ลองหาอ่านเพิ่มเติม เพื่อที่คุณจะได้รับข้อมูลเนื้อหาที่มากขึ้นนะครับ หากคุณชอบ Podcast นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆ และครอบครัวของคุณ และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือเรื่องราวต่างๆ สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า ขอบคุณครับ